สวัสดีค่ะ ชื่อต่ายนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Fumiko ค่ะ สาขาพระราม 9 นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยพระราม 9 ซอย 7 อสมค ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่ค่ะ การเรียนการสอนนะคะ ง่ายทำง่ายค่ะ สอนง่ายเข้าใจทุกขั้นตอนเลยค่ะ ผลตอบรับจากลูกค้าลูกค้าบอกว่าชาหอมอร่อยเข้มข้นค่ะ การดูแลทางแบรนด์เหรอคะ ดูแลดีตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ตอบคำถามคือดีมากๆค่ะ ดูแล support หลังบ้านคือดีค่ะ ดีดีมากๆเลยค่ะนำนะคะสำหรับคนที่ไม่มีอาชีพอะค่ะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยอะค่ะค่ะทำเลดีๆอะค่ะแฟรนไชส์ชา Fumiko ค่ะ ก็ขอบคุณทีมงานนะคะ ทางแบรนด์ Fumiko นะคะ ที่คอย support ช่วยเหลือตอบคำถามแนะนำทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะแต่คิดว่าชา Fumiko ค่ะ อาชีพที่แบบว่าน่าลงทุนค่ะ รสชาติอร่อยลงทุนไม่สูงค่ะ